สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ma-yom ก็จะมาแชร์วิธีการอ่านข้อมูลโภชนาการนะคะ ที่อยู่บนฉลากของอาหาร นี่ค่ะ ข้อมูลฉลากโภชนาการที่อยู่บนกล่องเนี่ยนะคะ คือตัวมันเล็กๆเนาะ แล้วมันก็ดูแบบเยอะไปหมดเลย เป็นตารางเล็กๆๆมันดูมีแต่ตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขเนาะ มันก็ทำให้เราแบบไม่อยากอ่านข้ามๆมันไป แต่จริงๆแล้วมันเป็นส่วนที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ สำหรับคนที่ต้องการข้อมูลโภชนาการ เช่นคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก หรือว่าคนที่เป็นโรคบางโรคที่เราต้องควบคุมปริมาณสารอาหารบางชนิด เช่นต้องควบคุมน้ำตาล ต้องควบคุมไขมัน ต้องคุมโซเดียมพวกนี้ค่ะ ถ้าเราอ่านฉลากตรงนี้เข้าใจนะคะ มันเป็นประโยชน์มากๆเลย แล้ววันนี้ถ้าคุณดูจบคลิป รับรองอ่านเป็นแน่นอน ไม่ยากค่ะ ถ้ามีพื้นฐาน วันนี้ ma-yom พาอ่านค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ฉลากโภชนาการนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสามแบบค่ะ เดี๋ยว ma-yom จะเอาตัวอย่างให้ดูนะ แบบที่หนึ่งคือแบบเต็มรูปแบบเลย นี่มาเต็มยศเลยค่ะ แบบนี้นะ แบบที่สองจะเป็นแบบย่อ อ่ะ ma-yom มาตัวอย่างมาให้ เป็นนี่ค่ะ แบบนี้จะเป็นแบบย่อ เดี๋ยวดูกันก่อนนะคะ แล้วสุดท้ายเราจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง อันนี้แบบย่อนะ และแบบที่สามจะเป็นแบบ จี ดี เอ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นบล็อกบล็อกเห็นไหม มีสี่บล็อกด้วยกัน บางแพ็กเกจนะคะ ก็จะมีฉลากอาหารทั้งสองแบบอยู่ด้วยกันเลย คือทั้งแบบเต็มแล้วก็แบบ จี ดี เอ แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราฟังทีละฉลากเนาะ เริ่มจากอันดับแรกก่อนเลย คือฉลากแบบเต็ม เต็มยศ เต็มรูปแบบ อ่า ก็นี่แหละ ma-yom จะเอาตัวอย่างจากอันนี้แหละค่ะ ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะแปะเป็นภาพให้ที่กับที่หน้าจอนะคะ เรามาเริ่มกันที่ข้อมูลโภชนาการแบบเต็มนะคะ คือถ้าเราอ่านข้อมูลโภชนาการแบบเต็มได้เนี่ย แบบอื่นก็คือที่เหลืออีกสองอันเนี่ย ง่าย ง่ายหมด เพราะอันนี้ก็คือมันละเอียดสุดแล้วนะคะ
แนะนำว่าเวลาที่เราอ่านฉลากโภชนาการแบบเต็มเนี่ยให้เราแบ่งอ่านเป็นสี่ส่วนตามภาพนะคะ สี่ก้อนตามภาพเลยก้อนสีแดง ก้อนสีน้ำเงิน ก้อนสีเขียว ก้อนสีเหลือง ทีนี้เราจะมาดูกันทีละก้อนนะคะว่าในแต่ละก้อนนั้นเขาต้องการบอกอะไรกับพวกเรานะคะ ข้อมูลส่วนที่หนึ่งสีแดง ตรงนี้คือหน่วยบริโภค คือผู้ผลิตเนี่ยเขาจะต้องแจ้งกับเราเสมอค่ะว่าในหนึ่งแพ็กเกจของเขาเนี่ยคือในนี้เป็นกระป๋องเนาะกินได้กี่ครั้ง ในนี้เขียนไว้ว่ากินได้ประมาณ สิบห้า ครั้งต่อกระป๋อง ต่อไปข้อมูลในส่วนที่สองที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาจะคำนวณพลังงานให้เรา ทราบว่าในหนึ่งหน่วยบริโภคเนี้ยเราได้พลังงานจากการกินข้าวโอ๊ตทั้งหมดกี่กิโลแคลอรี่ ดูจากในข้อมูลฉลากของข้าวโอ๊ตยี่ห้อนี้เขาแนะนำให้เรากินหนึ่งหน่วยบริโภคเท่ากับ ห้าสิบห้ากรัม หมายความว่าถ้าเรากินข้าวโอ๊ตนี้ครบทั้ง ห้าสิบห้ากรัมแล้วเนี่ยเราจะได้พลังงานทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ มาถึงข้อมูลในส่วนสีเขียวส่วนที่สามนี้นะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมาก เพราะว่าจะทำให้เราทราบค่ะว่าถ้าเรากินข้าวโอ๊ต ห้าสิบห้ากรัมนี้แล้วเนี่ย เราจะได้รับสารอาหารอะไรบ้าง ในปริมาณที่เป็นกรัม เขาคำนวณออกมาเป็นกรัมนะคะ แล้วเขาก็จะเอาปริมาณที่เป็นกรัมเนี่ยแหละค่ะ ไปเทียบกับค่า อาร์ ดี ไอ ซึ่งอยู่ในส่วนที่สี่ เราจะพูดกันถัดไปนะคะ พอไปเทียบกับค่า อาร์ ดี ไอ ปุ๊บ จะทำให้ได้ตัวเลขที่ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละของปริมาณที่แนะนำต่อวันนั่นเองค่ะ ทีนี้พอออกมาเป็นตัวเลขร้อยละหรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยจะทำให้เราอะเข้าใจง่ายขึ้นว่าสารอาหารที่เรากินไปวันนี้เนี่ยมันมากหรือน้อย เกินความต้องการของร่างกายเราหรือเปล่า ยกตัวอย่างตามในตารางนี้นะคะ ข้อมูลในส่วนสีเขียวตรงนี้คือเขาคำนวณจากหนึ่งเซิร์ฟนะคะ ในนี้คือ ห้าสิบห้ากรัมเนาะ คือถ้าคุณกินโอ๊ต ห้าสิบห้ากรัมตรงนี้ คุณก็จะได้ไขมันไปทั้งหมด หก กรัม ซึ่งถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ค่า อาร์ ดี ไอ ปั๊บ คุณจะได้อยู่ที่ คุณจะได้ไขมันอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับมะยมนะคะ ไอ้เปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ย ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆ มะยมคิดแบบนี้ค่ะ คือในหนึ่งวันเนี่ย เราไม่ควรกินไขมันเกินร้อยส่วน แต่ว่าอันเนี้ยเรากินโอ๊ตไปแล้วนะ หก กรัม เราได้ไปเก้าส่วน ซึ่งถามว่าเยอะไหม มันก็ไม่เยอะหรอกค่ะ แค่เก้าส่วนเอง ถ้าไม่ได้ลดน้ำหนักเราก็ยังมี limit อีกตั้ง เก้าสิบเอ็ด ส่วน ที่จะไปหากินไขมันได้จากแหล่งอื่น ประมาณนี้นะคะ สำหรับสารอาหารอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอล โปรตีน คาร์โบไฮเดรต โซเดียม โพแทสเซียม หรือว่าวิตามินต่างๆเนี่ยนะคะ ก็อ่านเหมือนกันค่ะ ถ้าเทียบมะยมแนะนำว่าให้เทียบจากเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละจะเข้าใจง่าย พวกวิตามินเนี่ยเขาจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวเลย ไม่มีเป็นกรัมเนาะ เพราะว่ามันมีปริมาณที่น้อยมาก ถ้าจะเป็นกรัมนี้มันก็คือจะศูนย์จุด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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันน้อย มันน้อยมาก เพราะฉะนั้นเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี้ยแหละเห็นภาพสุดนะคะ สำหรับสารอาหารไหนที่คำนวณแล้วมันออกมาเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็หมายความว่ามันเกินความต้องการของร่างกายในแต่ละวันนั่นแหละค่ะ เกินความจำเป็น จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมค่ะ ว่าข้อมูลตรงเนี้ยมันเป็นการคำนวณสำหรับ หนึ่งเซิร์ฟ เท่านั้นนะคะ ห้าสิบห้ากรัม สำหรับข้าวโอ๊ตอันนี้ แต่ถ้ากินเพลิน กิน หนึ่งร้อยสิบ กรัม ก็คือคูณสองนะคะ โปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต โซเดียม แร่ธาตุต่างๆ คูณสองเข้าไปค่ะ มาถึงข้อมูลในส่วนสุดท้ายนะคะ ส่วนสีเหลืองส่วนที่สี่ ข้อมูลไทย อาร์ ดี ไอ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ค่ะ เป็นข้อมูลปริมาณสารอาหารที่แนะนำให้บริโภคต่อวันสำหรับคนไทย โดยที่คิดความต้องการของพลังงานเนี่ยเป็นวันละ สองพัน กิโลแคลอรี่ เขาก็จะมีเกณฑ์ทั้งหมดตามข้อมูลข้างล่างเลยค่ะ ไขมันน้อยกว่า หกสิบห้า กรัม ไขมันอิ่มตัวน้อยกว่า ยี่สิบ กรัมเนี่ยค่ะ ไล่ลงมาเลย ข้อมูลไทย อาร์ ดี ไอ เนี่ยเราไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เพราะว่ามันจะมีเหมือนกันหมดในทุกฉลากที่เป็นฉลากแบบยาวมีเหมือนกันหมดในทุกผลิตภัณฑ์อาหารค่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพนะคะว่าเขาใช้ประโยชน์จากไทย อาร์ ดี ไอ ยังไงนะคะ ทุกคนคะ ทุกคนดูไปที่ช่องสีเขียว ตรงปริมาณไขมันทั้งหมด หก กรัม คิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นี่แหละค่ะ เป็นการเอาไขมันทั้งหมดจากโอ๊ตนะคะ หก กรัม ไปเทียบกับค่าไทย อาร์ ดี ไอ ซึ่งเขากำหนดให้ไขมันทั้งหมดใน หนึ่ง วันต้องทานน้อยกว่า หกสิบห้า พอไปเทียบกันแล้วคิดเป็นร้อยละก็จะได้ร้อยละเก้าหรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
ข้อมูลในส่วนที่สี่ตรงนี้คือไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นค่ามาตรฐานนะมันเหมือนกันหมดในทุกสินค้านะคะ แล้วผู้บริโภคทั่วไปก็ไม่ได้ต้องรู้ลึกขนาดนั้น แต่รู้ไว้ก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็เลยเป็นที่มาของฉลากโภชนาการแบบที่สองนะคะ คือฉลากโภชนาการแบบย่อ ตัวอย่างที่ ma-yom เอามาจะเป็นอะไรนะ นี่ อันนี้ค่ะ
ฉลากโภชนาการแบบย่อเนี่ยนะคะ ส่วนมากเราจะเจอในอาหารที่เขาไม่ค่อยมีสารอาหารอะไรมากมายหลากหลายอะค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราจะเจอบนขวดน้ำมันพืช ขนมขบเคี้ยว น้ำอัดลม หรือแม้กระทั่งเนยถั่วที่เอามาเป็นตัวอย่างในวันนี้ละค่ะ และฉลากแบบนี้นะคะ ผู้ผลิตจะแจ้งข้อมูลแค่สามส่วนตามภาพเลยค่ะ ในส่วนที่สี่ซึ่งเป็นข้อมูลของไทย อาร์ ดี ไอ เนี่ย ก็จะถูกตัดออกไปค่ะสำหรับวิธีในการอ่านนะคะ เราอ่านเหมือนฉลากแบบเต็มทั้งหมดเลยค่ะ จบฉลากแบบย่อ
ต่อไปฉลากสุดท้ายนะคะ คือฉลากแบบ จี ดี เอ ซึ่งเป็นฉลากที่จะอ่านง่ายกว่าแบบสองแบบแรก เพราะว่ามันจะอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ นี่ตัวนี้ เห็นไหมคะที่เป็นบล็อกบล็อกเนี่ย ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะ จะมีอยู่สี่บล็อก คือมันเป็นฉลากที่ตัวใหญ่อ่านง่าย รายละเอียดไม่เยอะ เราไปดูกันค่ะว่าเขามีรายละเอียดอะไรให้เราบ้างทีหนึ่งเขาก็จะแจ้งเลยว่าคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งกระป๋องแบบนี้ เขารวมหนึ่งกระป๋องใหญ่เลยนะคะ คุณค่าทางโภชนาการที่เขาจะแจ้งข้อมูลไว้ในเนี้ยคือหนึ่งกระป๋องใหญ่แบบนี้เลย แบ่งกินได้สิบห้าครั้งนะคะ ส่วนบล็อกข้างล่างเห็นไหมคะ จะมีทั้งหมดสี่บล็อก บล็อกแรกจะเป็นพลังงาน สามพันสามร้อย กิโลแคลอรี่ นี่หมายถึงว่าคุณกินหมดกระป๋องใหญ่กระป๋องเนี้ยนะคะ ได้ไป สามพันสามร้อย กิโลแคลอรี่ มีน้ำตาล สิบสอง กรัม มีไขมัน เก้าสิบ กรัม มีโซเดียม ศูนย์ มิลลิกรัม ซึ่งบล็อก สอง บล็อก สาม บล็อก สี่ ตรงเนี้ยค่ะ มาตรฐานเลย ทุกฉลาก จี ดี เอ จะเป็นน้ำตาล ไขมัน แล้วก็โซเดียม เพราะว่าสารอาหารทั้งสามตัวเนี้ยค่ะ เป็นสารอาหารที่มันส่งผลกับสุขภาพของผู้บริโภคเนี่ยมาก เพราะฉะนั้นเขาจะแจ้งแค่สามตัวนี้แหละ ส่วนเปอร์เซ็นต์ข้างล่างสุดนี้คือเขาเทียบกับปริมาณที่เราสามารถที่จะบริโภคได้สูงสุดต่อวันนะคะ เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมา โอเค สำหรับฉลาก จี ดี เอ ก็คือสั้นๆแบบนี้แหละ รวบรัดตัดตอนเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนที่ได้ดูจนจบเนี่ย ก็จะอ่านฉลากอาหารนะคะ ได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ มีทั้งสามแบบเลย แล้วก็จริงๆหนึ่งกับสองก็ไม่ต่างกันหรอกวิธีการอ่านนะคะ เหมือนกันเลย แต่ว่า จี ดี เอ นี้จะอ่านแล้วเข้าใจง่ายกว่า แล้วก็มองเห็นชัดกว่า ให้ความสะดวกกับผู้บริโภคได้ดีกว่าฉลากสองแบบแรกเนาะ คลิปนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ อ๋อ อย่าลืมนะคะ Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ